สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master นะครับ วันนี้เราไม่ได้ซ่อมรถนะครับ แต่เรากำลังจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปดูรถยนต์คันหนึ่งครับ เป็นรถกระบะธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะฮะ อายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 93 นะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราเดินทางมาที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ อยู่ที่นายาวนะครับ เดินทางมาดูรถคันหนึ่งครับ นี่นะฮะ เป็น Mitsubishi Aero Body นะครับ เป็นรุ่นเทอร์โบโรงงานนะครับ 4D56 เทอร์โบนะครับ อันนี้ เป็นป้ายทะเบียนเชียงใหม่นะครับ ลองดู เดี๋ยวเราไปดูสภาพกันครับ ทะเบียนผบ854นะครับ เชียงใหม่ หน้ากระจังเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นของรุ่นปี 94 นะครับ แต่ตัวรถเนี่ยจะเป็นปี 93 นะครับจะเป็น ตัว U นะครับ แต่ว่าเปลี่ยนหน้ากระจังใหม่เป็น U คว่ำนะครับ เครื่องยนต์บล็อก 4D56 เดิมๆนะครับ เป็นเทอร์โบโรงงานแท้คันนี้ เลขเครื่องเช็คแล้วนะครับ สภาพก็ โทรมใช้งานนะครับ แต่ว่าดูแลเดิมนะครับ เดี๋ยว เราเอากลับไปตรวจเช็คสภาพแล้วก็เก็บงานนะครับสำหรับ Aero Body สีขาวนะครับ เป็นสีที่เราต้องการนะครับ ตามหาอยู่พอดีเลยนะครับ Aero Body สีขาวนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นเทอร์โบโรงงานนะครับ ซึ่งรถมีไม่เยอะนะครับ โฉมปี 93 ภายในก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ คอนโซลสีน้ำเงินนะครับ เบาะน้ำเงิน แผงประตูน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นตรงรุ่นตรงปีเลยนะครับ ก็สภาพก็โทรมใช้งานครับ แต่ต้องยอมรับว่าเดิมจริงๆคันนี้ นะฮะเดิมเดิมมากๆนะครับแอร์เติมน้ำยาแอร์ไปละเย็น เย็นใช้ได้เลยนะครับ ตอนแรกกลัวว่าจะไม่เย็นนะครับนี่ครับหน้านาฬิกานะครับเดิมๆติด ทำงานได้นะครับ ช่องแอร์ก็มีแตกมีหลุดไปบ้าง นะครับพวงมาลัยเปลี่ยนมาแล้ว บันได นะครับ ก็ดูเดิมดี สติกเกอร์ยังเดิมอยู่ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปทำสีนะครับ ก็ยังดิ เรากลับไปเก็บช่วงล่างก่อนนะครับทำความสะอาดภายในนะครับรื้อภายในออกมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ตรวจเช็คสภาพนะครับ ตัวถังที่มีรอยบุบนะครับ รอยผุนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บงาน สำหรับคันนี้นะครับ นี่ครับ คนขายครับพี่นครนะครับ เป็นไงครับคันนี้รถจากที่ไหนครับ
อ๋อทะเบียนเชียงใหม่เชียงใหม่
ครับ เป็นรถเป็นสาวเชียงใหม่
อ่า
<laughs> เป็นสาวเชียงใหม่ นะฮะสีขาวเดิมๆนะครับ ลอนกระบะก็พอได้อยู่มีการเก็บมีการแต่งลอนมาแล้วนะครับแต่ก็ เราดูแล้วมันเดิมหมดเลยนะครับ ฝาข้างนะครับยังอยู่ครบ ครับ
ซีลเดิมหมด
นะครับซีลเดิมนะครับเป็นซีลเดิมโรงงานเลยเมื่อตั้งแต่ปี34นะครับ ตั้งแต่ผมอยู่ม.3 อ่ะนะครับคันนี้ เป็นรถที่ ผมเคยใช้อยู่นะครับ Aero Body ปี 95 นะครับแล้วก็ใช้แล้วก็ขายไปนะครับถึงวันนี้ คิดถึงอีกนะครับอยากทำกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถที่ ถูกใจวัยรุ่นในยุค 90 นะครับ โดยเฉพาะ จิโกภูทรนะจะชอบ Mitsubishi ตัวนี้มากนะครับ อันนี้คอนเซปต์เราคือเราจะทำเก็บแบบเดิมนะครับ body เนี่ยเราจะทำเก็บแบบเดิมให้หมดเลยชิ้นส่วนเนี่ยเดิมให้หมดเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนชิ้นส่วนนะครับก็คือจะทำเป็นชิ้นส่วนแบบกลับเดิมนะครับ เปลี่ยนไปบ้างนะครับตามชิ้นส่วนที่มันเสียหายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้มนะครับซึ่งเราต้องเปลี่ยนนะครับคงไม่เคาะละเดี๋ยวเปลี่ยนแก้มเลยครับกันชนที่มีการโป๊มาค่อนข้างหนาเดี๋ยวเราเปลี่ยนกันชนใหม่นะครับส่วนชายล่างเดี๋ยวจะลองดูว่าสามารถเก็บงานได้หรือเปล่านะครับ เพราะเขาเดิมติดรถเลยนะครับ ตะเข็บชายบันไดชายน้ำก็ถือว่าใช้ได้ครับคันนี้ ดูสวยนะครับ ดูทรงรวมๆแล้วอ่ะโอเคเพราะว่า ยังดูเดิมนะครับ ตะเข็บกระบะดูสวยนะครับ ทรงแล้วก็โอเคครับก็เอากลับไปเก็บงานได้นะครับผม ส่วนท้ายกระบะเนี่ยเราอาจจะทำเป็น ในอนาคตเราวางแผนไว้ว่าเราจะตัดออก 29 เซนนะครับทำเป็นแบบตัว Mighty Max นะครับตัวอเมริกานะครับ ตัดออก 29 เซนนะครับก็จะสั้นลงนะครับ ก็จะดูคล่องตัวขึ้นเวลาที่เราขับใช้งานนะครับโอเคสำหรับการ ดูรถนะครับ วันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวเรา เซ็นสัญญาแล้วเราก็จะจ่ายเงินแล้วครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราพบรถยนต์คันนี้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาลงประกาศขายอยู่นะครับ เราก็ดูทรงภายนอกแล้วก็เอ้ยคันนี้ดูดีนะครับในสายตาเรานะครับก็คือสันนะครับต่างๆถือว่าโอเคและสิ่งที่ทำให้ผมต้องมาดูเลยก็คือตัวนี้ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบโรงงานนะครับเทอร์โบแท้จากโรงงานเลยนะครับเลยต้องมาดูให้แน่ใจ กับตานะครับว่าเป็นเทอร์โบแท้โรงงานจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ก็เลยตัดสินใจเดินทางมานะครับ เพราะว่าสีเนี่ยโอเคแล้วตรงสเปคแล้วนะครับ เป็นสีขาวนะครับสำหรับภายในก็อาจจะโทรมไปบ้างก็เป็นเรื่องปกติครับรถเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ ผมก็มาดูครับ มุดเข้ามุดออกนะครับ ดูแชสซีนะครับแชสซีเดิมนะครับคันนี้นะครับ ดูภายนอกก็ถือว่าใช้ได้ครับ ดูเอกสารต่างๆ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเทอร์โบโรงงานแท้นะครับ ดูจากตัวเล่มแล้วเนี่ยนะครับในการระบุนะครับรายละเอียดไว้เนี่ยนะครับ ก็จะระบุแรงม้านะครับ ไว้เป็นแบบรุ่นเทอร์โบโรงงานครับ แล้วก็ในส่วนของเลขเครื่องยนต์นะครับ เราเช็คแล้วนะครับ เลขเครื่องยนต์ก็เป็นเลขเครื่องยนต์ที่เป็นรุ่นเทอร์โบโรงงานจริงๆนะครับ ไม่ใช่เอา เทอร์โบโรงงานมาแปะไว้เฉยๆนะครับ เพราะว่าเลขเครื่องยนต์เนี่ยเป็นรุ่นเทอร์โบโรงงานจริงๆนะครับ และนี่ก็คือสภาพโดยรวมก่อนเราจะขับออกไปเนี่ยนะครับ เราก็จัดการ เติมน้ำยาแอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คสุดท้ายก่อนเดินทางนะครับ เรามาถึงค่อนข้างบ่ายครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ วันที่เรามาดูรถนะครับ ก็ช้านิดนึงนะครับ เราก็เติมน้ำมันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับ สำหรับ อำเภอพระพุทธบาทนะครับ จนถึงบ้านเราในระยะทางประมาณ100กว่ากิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆขับกลับกันครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางนะครับที่เราเดินทางกลับนะฮะช่วงแรกของการขับก็ธรรมดาครับรถยังไม่ชินมือนะครับ ก็รู้สึกว่ามันหลวมไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันเกียร์ต่างๆเนี่ยนะครับ แต่สิ่งที่แปลกใจเลยก็คือนะครับ เครื่องยนต์ครับ กำลังเครื่องยนต์นะครับ ถึงแม้อายุจะเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าไม่น่าเชื่อครับ ออกตัวนะครับ พุ่งใช้ได้เลยนะครับกำลังเครื่องยนต์ถือว่าโอเคเลยสำหรับเทอร์โบโรงงานคันนี้นะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับถ้าว่าไปแล้วก็คืออายุเกือบ 30 ปีแล้วนะครับ ได้ขนาดนี้ถือว่าเกินความคาดหมายมากๆสำหรับกำลังเครื่องยนต์
ตอนนี้นะครับเรากำลังขับกลับจังหวัดนนท์นะครับ จากอำเภอพระพุทธบาทนะครับ เรากำลังเดินทางกลับจังหวัดนนทบุรีนะครับ บางกรวยนะครับ ระยะทางประมาณ 150 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้โอเคแล้วแอร์เย็นแล้วไม่มีปัญหา ครับพวงมาลัยก็หลวมๆหน่อยนะครับตามสไตล์รถ 90 นะ โอเคไปครับ เดี๋ยว น่าจะซักนี่กี่โมง3 โมง 15 โมงครึ่ง 2 ทุ่มก็ได้ถึงแล้วครับ จังหวัดนนท์ของเรานะครับปากลับบ้านครับผม
เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ เราต้องทำเวลานิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เดินทางออกจากพื้นที่นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะรถบรรทุกใหญ่นะครับ โดยเฉพาะบรรทุกหินเนี่ยนะครับรถบรรทุกหินที่อำเภอพุทธบาทเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ วิ่งกันเยอะอยู่แล้วนะครับ เราพยายามจะออกจากบริเวณนี้นะเพื่อจะเข้าสู่เส้นทางหลักนะครับให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าจะมืดแล้วนะครับ เราค่อนข้างขับทำเวลานิดนึงนะครับ แต่ว่ารถก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็สภาพเส้นทางนะครับหลายๆช่วงเนี่ยครับเป็นทางเบี่ยงนะ ครับ และตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวขอขับรถก่อนดีกว่านะครับ แล้วพบกันอีกทีนะครับที่อู่ของเรานะครับ The Garage Master นะครับที่จังหวัดนนทบุรีครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับการที่นำรถกลับมาแล้วนะครับ เราจะดูแลรถคันนี้ยังไง หรือปรับปรุงรถคันนี้ยังไงนะครับ ต้องติดตามให้ได้นะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับ